สวัสดีเพื่อนๆชาว Garena Free Fire ทุกคนนะคะอยากฟังเรื่องเมาส์มอยก็มาดูช่องเมาท์มินค่ะใช่จ้าวันนี้เราอยู่ในเกม Free Fire หลังจากที่เราหายหน้าหายตาไปนานจนมีแต่หลายคนบ่นคิดถึงกันหมดแล้วเนี่ยใครชอบที่มินเล่นเกม Free Fire ก็ช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะที่กลับมาเล่นเนี่ยก็คือหลักๆเลยมาตามเก็บชุดกิจกรรมวันสงกรานต์ค่ะนั่นก็คือชุดผู้หญิงที่ ID ฟิลใส่อยู่ในตอนนี้นั่นแหละ กว่าจะเก็บชุดได้2 ID เหนื่อยมากๆแล้วผู้ติดตามล่ะเที่ยวกันสนุกไหมเอ่ยไปเล่นน้ำที่ไหนก็มาเม้นอวดกันได้นะคะในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยมินมาปั่นแรงกระจายเลยเพราะว่าไม่ได้เล่นเกมจริงๆจังๆมาประมาณ2เกือบ3เดือนได้นะคะกลับมาอีกทีมีของเข้าใหม่เยอะมากเลยเลยกะว่าจะมาทำคลิปทีเดียวว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างแล้วมันส่งผลต่อประสบการณ์การเล่นเกมนี้ยังไงนะคะซึ่งขอเอามาพูดรวมๆกันตั้งแต่แบบ patch ก่อนหน้านี้ด้วยนะคะเพราะมินน่ะเล่นล่าสุดอะตอนที่มันมีคลังแสงเข้ามาใหม่ๆค่ะ เอ้าลูกกระสุน M79 เปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วเหรอเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรกคือป้อม ฉันรู้นะพวกแกคิดถึงป้อมไหนหมายถึงป้อมในเกม Free Fire เว้ยเมื่อก่อนเวลามาแคมป์บนป้อมกับแฟนทีไรเนี่ยนอกจากจะสวีวีวีแล้วยังรู้สึกปลอดภัยอีกด้วยนะคะเป็นเพราะว่าเราสามารถวางกับระเบิดนะคะดักคนที่จะขึ้นมาชาร์จได้นอกจากนี้เนี่ยมันก็ยังมีที่กำบังมากพอและมันก็เป็นการดักคนได้ดีที่สุดค่ะเมื่อก่อนเนี่ยใครที่มาแคมป์บนป้อมรอไว้ก่อนได้อะได้เปรียบมากๆนะคะ โอ้โหมีการบวกกันข้างล่างขอแจมหน่อยมีสกายเลอร์ไม่ต้องนะคะมีระเบิดละลาย ice wall แต่ ice wall พวกเองจะเยอะไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวมีคนยิงมาจากข้างหลังเอ้ยหลบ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 ก่อนนี่ชอบหลอยดีนักเบียดเอายาเปล่า เอ้า ลงไปฟาร์มของข้างล่างเฉย โอ้ยมาแบ่งกันก่อนก็ได้ เรียบร้อย ป้อมในปัจจุบัน หูวงเป็นใจมากๆเฮ้ยทำไมป้อมมันเหลือแค่นี้ โอ้โหแล้ววงมันกว้างขึ้นด้วยอะเนี่ยแล้วแบบนี้ถ้าหากมีคนยิงมาจะทำยังไงโอ้โหพูดไม่ทันขาดคำทำทั้งทีก็ทำให้มันครบสี่ด้านหน่อยจะเป็นไรไปกลายเป็นเสียเปรียบพอดี <laughs> อย่างที่สอง ice wall เฮ้ยเราโหลดได้ map นี้ค่ะแล้วเราก็ได้อยู่ฝั่งได้เปรียบด้วยถึงเวลาใช้สูตรนะคะทำมุมยิงที่ได้เปรียบใช้ ice wall แค่ลูกเดียวก็ขึ้นมาได้แล้วนี่แน่โอ้โหไม่รู้ว่าใครเป็นคนคิดมุมยิงอันนี้เนี่ยโหดมากเลยอะยิงทั้งทีเก็บได้ตั้ง3ตัว Ice wall ในปัจจุบันโอ้โหพวกนั้นคะแนนนำไปเยอะเลยไม่ได้การละ เฮ้ย ไม่สามารถกระโดดได้เมื่ออยู่บน ice wall ค่ะ อ้าวแย่ละสิทีนี้ตั้งฟรีอีกต่างหาก หลังจากนั้นถ้าหากอยากหามุมยิงจริงเนี่ยต้องให้เพื่อนมาช่วยต่อตัวให้ค่ะ อันนี้มินไม่เห็นด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีเราก็แค่อยากไปหามุมยิงหรือไม่ก็ไปแคมป์เท่านั้นแหละ เราไม่ได้เอาไปทำ bug อะไรสักหน่อย แล้วการที่เรากระโดดบน ice wall ไม่ได้เนี่ยมันมีผลใน map ใหญ่ด้วยนะคะ แล้วลองคิดสภาพตอนที่เราสู้กันบนเนิน หรือพื้นที่ที่มันมีความต่างระดับกัน ซึ่งมันอาจจะมีบางจังหวะก็ได้ที่เราอ่ะไปอยู่บน ice wall โดยบังเอิญแล้วเราก็กระโดดหลบกระสุนไม่ทันเนี้ย อันเนี้ยมินอยากให้เขาเอากลับมาเหมือนเดิมมากค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วตรงนั้นมี ice wall อยู่ด้านนอกด้วยค่ะ เหมือนเขาจะเพิ่งเข้าวงมา เอาละมินจะแอบลอยเขา <laughs> อุ้ยนี่ ice wall ก็เยอะจังเลยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันล้มแล้วค่ะเราแอบลาดหน่อยได้ไหมนี่แน่ เอ้าเดี๋ยวนี้เราลาดเขาไม่ได้แล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วอะไรวะน่ะทำไมมันไหลๆอยู่อย่างนั้น หุ่นของซานติโนโอ้ยไม่อยู่แล้วผีหลอก แล้วกว่ามินจะมารู้ความจริงว่าเขาปรับ skill แล้ว ก็คือตอนที่เล่นกับน้องๆใน clan ค่ะ เหมือนวิญญาณตามติด สังเกตไหมคะ ถ้าหากเป็นของเพื่อนเราเนี่ยมันจะเป็นลำแสงสีฟ้าๆแทนนะ ในขณะถ้าหากเป็นฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไอ้ลำแสงมันจะกลายเป็นสีแดง เอาจริงว่าการที่มันพุ่งไปข้างหน้าก็ดีนะ แต่แบบนี้กลายเป็นศัตรูก็สามารถยิงหุ่นได้ง่ายๆเลยถูกปะ แล้วมันก็มีอีกหลายตัวเลยค่ะที่ทักษะเปลี่ยนใหม่ หลายๆคนคงเสียดายสกายเลอร์มากที่สุดแล้วล่ะ นอกจากจะไม่เพิ่มเลือดแล้วการทำลาย ice wall เนี่ยก็เปลี่ยนไปด้วย กลายเป็นว่าเหมือนเราใช้ระเบิดละลาย ice wall เท่านั้นเอง แถมรอบนี้อาล็อกก็โดน nerf แล้วด้วย นอกจากนี้ยังมีอีกหลายตัวละครที่เขาเปลี่ยนทักษะใหม่หมดเลยนะคะ เซนเนี่ยเหมือนจะโดน nerf แต่ออโทเหมือนจะดีขึ้น แต่น่าเสียดายตรงที่ทักษะสายแคมป์อย่างดาชากับฟอร์ดเนี่ยถูกเปลี่ยนไปด้วยนะคะ สำหรับมินคิดว่าดาชาอันก่อนดีกว่าค่ะ เพราะทักษะใหม่ที่ปรับมาเนี่ยมันคล้ายๆกับของลูน่าเลย ที่เพิ่มอัตรายิงแล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่อ่ะ ส่วนฟอร์ดนอกจากจะเปลี่ยนรูปลักษณ์ตัวละครพร้อมๆกับภรรยาของเขานะคะ ก็โดนเปลี่ยนทักษะใหม่เลยค่ะ ไม่สามารถทนหมอกได้แล้ว แต่จะมีความสามารถคล้ายๆกับลีออนค่ะ เมื่อได้รับความเสียหายจะได้รับ HP 30 หน่วยใน 3 วินะคะ มี cooldown 20 วิ แต่ถ้าหากเราใช้ skill กดใช้ไปแล้วนะคะ ทักษะก็จะ reset ใหม่ทันที แต่ประเด็นก็คือ patch หลังๆ หมอกแรงขึ้นค่ะ พักหลังนอกจากวงจะบีบเร็วขึ้นแล้วเนี่ย หมอกก็แรงมากขึ้นเช่นกัน เขาคงผลักดันให้คนมาเล่นในวงกันมากขึ้นนั่นแหละ แต่จริงๆนะฟอร์ดเวอร์ชันใหม่ยังพอเล่นนอกวงได้ค่ะ ถ้าหากเราเอาไปใช้คู่กับตัวละครเค คือเคเป็นตัวละครที่จะต้องกดทักษะสลับกันไปมาอยู่แล้วค่ะ แล้วจำคำอธิบายทักษะได้หรือเปล่า skill ฟอร์ดจะ reset ใหม่ทันที ถ้าหากเรากดใช้ทักษะ และตัวละครเคสามารถกดทักษะสลับไปมาได้ภายใน 3 วิค่ะ อันนี้จะเห็นได้ว่ายาของมินก็หมดแล้วนะคะ แต่ที่เห็นหลอดสีเขียวมันขึ้นอยู่อ่ะ เป็นเพราะทักษะของฟอร์ดค่ะ แต่ดูท่าจะไม่ไหวแล้วค่ะ ต้องพยายามวิ่งเข้าวงให้ได้ค่ะ ระหว่างนี้ก็กดสลับทักษะกันไป ถ้าไม่มีฟอร์ดมินตายไปแล้วค่ะ โอ้โห แล้วดูไอ้ตัวนั้นดิ มันออกไปตามมินนอกหมอกด้วย กระสุนหมดพอดีเลย นี่แน่ เอ้า ยิงไม่ถึงอีก เหนียวดีนักนะเจ๊ โอ้โห ไม่ตายอีก ไอ้ เดียว เอาเป็นว่าพักหลังหลีกเลี่ยงการอยู่นอกวงแล้วกันค่ะ พยายามเข้าวงให้ได้ไวที่สุด
Okay.
มีคนดักรออยู่หน้าวงพอดี โอ้ยตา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 ยยาแม็กก็หมดโชคดีมีกองไฟค่ะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบตาย เอ้าไอคนที่มันดักมินตายวงไปแล้วค่ะ เข้าวงไม่ทันเหรอ <laughs> หน้าวงไม่เป็นไรนะคือเราเข้ามาได้อ่ะ เอาวิ่งเข้าวงตรงๆแบบนี้ก็ตายสิจ้าใครเขาวิ่งกันตรงๆเขาให้วิ่งซิกแซก <laughs> โอ้โหมันแอบมาสแนปตรงนี้เฉย เอ้าแล้วคนที่สองตายวง ได้ที่หนึ่งมาแบบฟรีๆถ้าถามว่าทักษะใครดีกว่ากัน ถ้าเล่นนอกวงฟอร์ดดีกว่าค่ะ แต่ถ้าหากเล่นทั่วไปคิดว่าลีออนดีกว่า เพราะตอนนี้นางถูก buff ให้สามารถฟื้นฟูเลือดได้ถึง 60 หน่วย ไม่มี cooldown แต่แค่เล่นนอกวงไม่ได้ค่ะ ทักษะที่ดีอยู่แล้วก็ชอบเปลี่ยน ส่วนอันที่ไม่ชอบเนี่ยไม่หัดจะ nerf ซะบ้าง เอาแล้วขับลอดใต้ทำไม ยังดีพอเป็นรถยนต์มันยังพอยิงได้ค่ะ แต่ถ้าหากเป็นมอไซค์ไม่พ้นมิชามาสอยอีกเหมือนเดิม เนี่ยคือไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนนะคะ ก็ยังมีคนเอามิชามาดวลกันอยู่เลย แล้วสงสารหัวกระต่ายคนนี้สุดๆอ่ะ โอ้ แล้วดูมันมาชนดิ โอ้โห มียกล้อโชว์ด้วย จังหวะนี้กระต่ายสู้ชีวิตมากค่ะ เอาปั๊มยาเร็วๆ มันมาชนอีกแล้ว แล้วก็ตามด้วยลูกซอง กลายเป็นว่าตอนนี้เป็นการแข่งขันกันค่ะว่ารถใครอึดกว่าใคร เพราะถ้าคนไหนรถระเบิดก่อนนะแปลว่าแพ้เลยนะ เอากลายเป็นคันนี้ระเบิดก่อนค่ะ ยังไง โดนชนซะบ้างจะได้รู้สึก อุ้ยรถระเบิดแล้วค่ะ ได้ที่หนึ่งไปอีก แถมเดี๋ยวนี้แคมป์ยากขึ้นไปอีก ว้าว ไอเทมใหม่ในมุมมองเดิม วิเดี๋ยวนี้แคมป์นอกวงก็ไม่ได้ วงแรงแรง วิ่งข้างล่างเดี๋ยวก็โดนมิชาชนอีกอะเฮ้ย อะไรแป๊บๆวิไม่เป็นไรหรอกเราก็มาแคมป์กลางวงเนี่ยแหละ สูงอย่างนี้ก็ไม่มีใครมายิงเราได้ อีกสักแป๊บนึงอ่ะ วงน่าจะบีบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เตรียมลงกันดีกว่า เอาเฮ้ย เดี๋ยวไอ้ยา ลืมไปว่าเดี๋ยวนี้ มีเครื่องดีดแบบพกพาค่ะ สามารถหาได้ตาม AirDrop นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นไอเทมที่เข้ามานานแล้วล่ะ แล้วมันก็เป็นไอเทมที่มีประโยชน์มากค่ะ แต่ระยะทางเนี่ยอาจจะดีดได้ไม่ไกลมากนัก แต่นั่นแหละก็เลยเป็นสาเหตุที่เราจะเห็นมีหลายคนนะคะ ขึ้นไปแคมป์บริเวณที่เราคาดคิดไม่ถึงค่ะ หัวข้อต่อมาชุบชีวิต อย่าคิดว่ามาแบบโหมดดูโอแล้วจะทำให้เราแคมป์ง่ายขึ้น ไม่จริงหรอกค่ะ โอ้ยเดี๋ยว โอ้โห มันเพิ่งถูกชุบชีวิตมาใหม่ค่ะ แล้วเอาปืนมาไล่ยิง ดีมีคนยิงตายไปแล้ว ขอบคุณนะคะ ที่เอาปืนมาเสิร์ฟถึงที่เลย โอ้ยเดี๋ยว อันนี้เอากระสุนมาเสิร์ฟถึงที่ค่ะ มันดีดมา เมื่อก่อนเนี้ยตายแล้วตายเลยค่ะ คนไหนตายก่อนก็ต้องนั่งดูเพื่อนแบบแห้งๆ แต่ในปีที่ผ่านมาก็ไม่ต้องกังวลอีกต่อไป เพราะมีการชุบชีวิตค่ะ แถมตอนนี้มีการอัปเกรดเพิ่มขึ้น จะเห็นได้ว่ามินถือปืน UMP อยู่ ทั้งๆที่เพิ่งเกิด นั่นเป็นเพราะว่าตอนนี้มีบัตรชุบชีวิตขั้นสูงสุดค่ะ มันจะใช้ทั้งหมด 600 เหรียญ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาคนถูกชุบจะมี UMP ติดตัวนะคะ พร้อมกับเกราะและหมวกเลเวล 2 มันทำให้เวลาเราลงถึงพื้นก็สามารถพร้อมบวกได้เลย เอาเดี๋ยวน้องปาร์คแย่แล้วสิน้องปาร์คอย่าทิ้งพี่ไป น้องปาร์คไม่อยู่แล้วพี่จะอยู่ยังไง เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ฝั่งนั้นมันดีดค่ะอุ้ยโชคดีมันไม่เห็นนะเนี่ยไม่ใช่แค่โหมดทีมเท่านั้นนะคะ ในปัจจุบันต่อให้ไปโซโล่เนี่ยก็สามารถชุบชีวิตตัวเองได้ด้วย จะเห็นได้ว่าหลังเราลงมาถึงพื้นแล้วเนี่ยจะมีสัญลักษณ์รูปหัวใจกำลังเต้นอยู่ค่ะ ซึ่งถ้าหากภายใน1นาทีนี้เราถูกฆ่าตาย เราสามารถกดเกิดใหม่ได้ค่ะ และใน 20 วินาทีสุดท้ายสัญลักษณ์จะเปลี่ยนเป็นสีแดง อันนี้เขาคงออกแบบมาเพื่อสำหรับบางคนที่ลงมาปุ๊บแล้วตายก่อนวัยอันควรนะคะ ยังไม่ได้ปืนได้อาวุธนี้ และเข็มฉีดยา ถึงแม้ว่าจะเป็นไอเทมที่เข้ามานานมากแล้วก็จริง แต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้ค่ะ ว่ามันเป็นไอเทมที่สามารถเปลี่ยนผลแพ้ชนะได้เลย <laughs> พันยาไม่ทัน แต่อีกฝ่ายก็ปั๊มยาไม่ทันค่ะ และกลายเป็นคนที่มีเข็มฉีดยาเป็นฝ่ายชนะ ซึ่งเข็มฉีดยาก็อยู่ในโหมดโซโล่ด้วยค่ะถ้าเราเห็นคน down ให้รีบซ้ำเลยนะคะเปลี่ยนปืนดิเพื่อนโอ้โห เฮ้ยแล้วคนที่ชนะเป็นคนที่ล้มไปก่อนค่ะ ซึ่งเข็มฉีดยาจะอยู่ในกองสมรภูมิเวลสูงๆค่ะหรือใน AirDrop และสามารถแลกได้ที่ตู้แลกแล้วด้วยเพราะฉะนั้นมันก็ไม่แปลกเลยค่ะที่ พักหลังเราจะเจอคนหน้าตู้มากขึ้น และดูตอนนี้ดิน้องปาร์คเขาเพิ่งถูกชุบชีวิตมานะคะอาวุธก็ยังไม่พร้อมแต่เอา M79 ยัดใส่หน้าซะเลยโอ้โหมีการจะชุบชีวิตและตอนนี้น้องปาร์คก็ได้เจอกับคนที่ฆ่ามินแล้วค่ะ โอ้โหดู step น้องเสียก่อนเฮ้ย down เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหยิงติดหัวไปอีกโอ้โหดูดิดึงหัวตึงตึง ตึงตึง เฮ้ยเฮ้ยอีกฝั่งยังไม่รู้ค่ะว่ามินตายไปแล้วมันก็เลยไม่ได้มาซ้ำนะคะตอนนี้น้องปาร์คใช้เข็มฉีดยาแล้วก็ยิงสวนกลับโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนมันก็ตายไปแล้วไม่ใช่หรอแสดงว่ามันก็มีเข็มเหมือนกันค่ะ ที่เราไม่เคยทันใช้ และภารกิจใหม่จากที่เราเห็นน่ะพักหลังมันมี AirDrop ลงมาเยอะมากๆค่ะตอนแรกก็นึกว่าบั๊กแต่ไม่ใช่ค่ะเป็นระบบใหม่ที่เข้ามาได้สักพักแล้วน่าจะหลายเดือนแหละแต่มินไม่ค่อยได้เล่นไงซึ่งหลังจากโหลดเข้า map มาแล้วเนี่ยจะมีขึ้นนะคะว่าให้เราทำภารกิจอะไรบ้างและของรางวัลที่ได้เป็นอะไรซึ่งภารกิจนี้เนี่ยเป็นภารกิจรวมนะคะที่เหล่าผู้รอดชีวิตทุกคนจะต้องช่วยทำจนกว่าจะปลดล็อกภารกิจสำเร็จค่ะ ซึ่งอันเนี้ยถ้าทำเสร็จแล้วเราจะได้ AirDrop โปรยปลายค่ะอ้าวมาแล้วอ้าวอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมกิ้งแบบนั้นล่ะลูกโอ้โหเกมดีมีคุณภาพขนาดร่มชูชีพยังมีรูแล้วเมื่อไหร่ยูจะมีใจ หรือเราอาจจะได้การลดราคาของตู้กดอัตโนมัติค่ะซึ่งมันจะทำให้ของทุกชิ้นในตู้ชุบเนี่ยมีราคาถูกลงค่ะอย่างเช่น ice wall จาก300เหรียญเนาะกลายเป็นเหลือ100เหรียญค่ะแต่ที่น่าเศร้าก็คือชิปเดี๋ยวนี้จำกัดแค่คนละ2อันเท่านั้นค่ะแถมจะเห็นได้ว่าเราจะต้องไปแย่งกับคนทั้ง map อีกด้วยต้องรีบแย่งนะคะไม่งั้นชิปหายหมด ส่วนของรางวัลในตานี้ก็คือจะบอกถึงตำแหน่งของวงสุดท้ายลงบนแผนที่ค่ะซึ่งทุกคนจะเห็นก็กลายเป็นว่าพื้นที่บริเวณนั้นก็จะเดือดเป็นพิเศษนะคะ เอาละค่ะเป็นยังไงกันบ้างกับการอัปเดต patch ใหม่ทั้งหมดนะคะสำหรับมินคือ patch ในรอบ2รอบที่ผ่านมาตายวงบ่อยมากค่ะเวลาจะดีดเครื่องดีดอะไรก็ต้องระวังคนหล่อยนะคะหลายๆอย่างที่เกมมีการปรับปรุงนะคะก็บอกเลยว่ามันทำให้เพิ่มประสบการณ์เล่นใหม่ๆของจริงค่ะแต่มันก็แลกมากับการที่มันเล่นยากขึ้นมากๆกว่าเมื่อก่อนคนไหนที่เล่นมานานแล้วอาจจะเฉยๆนะคะแต่สำหรับผู้เล่นใหม่อ่ะมินคิดว่ามันก็เล่นยากพอสมควรนะโอ้โหมีใช้เข็มต่อหน้าต่อตาด้วย ถ้าคิดเหมือนกันเนี่ยอย่าลืมช่วยกันกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆเห็นด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่ดูกันจนจบคลิปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเมามินกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่